สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับผมและคุณแบงค์ครับจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับดาราและนักแสดงครับที่ชื่นชอบการเล่นโป๊กเกอร์ครับผมวันนี้จะมีทั้ง
ครับ
10 ท่านนะครับ แล้วเรามาดูกันว่า 10 ท่านนี้จะมีใครกันบ้าง
เริ่มที่อันดับที่ 10 นะครับวิกตอเรีย คอเรน มิเชลนะครับ นักเขียนและผู้จัดการรายการทีวี BBC นะครับ นอกเหนือจากงานในวงการทีวีแล้ว เธอยังมีความสามารถในเรื่องการเล่นโป๊กเกอร์เป็นพิเศษ และเคยชนะในรายการ EPT London Main Event นะครับคุณตังในปี
ครับ
2006 และ EP ที่ซานเรโมในปี 2014 อีกด้วยนะครับ ตลอดการเล่นโป๊กเกอร์ที่ผ่านมาโดยรวมของเธอทำเงินนะครับได้มากกว่า 2.4 ล้านเหรียญสหรัฐ
อันดับที่ 9 ครับเจนนิเฟอร์ ทิลลี่ครับนักแสดงจากเวที hollywood ครับซึ่งเธอเนี่ยได้ลงเล่นรายการ World Series of Poker Lady Champion ครับและยังได้รับ bracelet ใน WSOP ปี 2005 ด้วยครับเธอเนี่ยชื่นชอบการเล่น cash game ที่เดิมพันสูงเป็นพิเศษเลยซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าฉันอยากเป็นนักโป๊กเกอร์มืออาชีพมากกว่านักแสดงอีกครับ
มาที่อันดับที่ 8 นะครับแอรอนพอลนะครับแอรอนพอลนะครับเป็นผู้เล่นโป๊กเกอร์ที่นะครับเก่งพอสมควรนะครับเขาเป็นส่วนหนึ่งในทีม LA Sunset Poker นะครับที่มีมาเรียโฮเนี่ยเป็นผู้จัดการนะครับครั้งหนึ่งแอรอนพอลเนี่ยเคยได้ร่วมงานกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับในโฆษณาโป๊กเกอร์นะครับของ Poker Star อีกด้วย คุณสตางค์น่าจะเคยดูแอรอนพอลนะครับเขามีประสบการณ์โชกโชนนะครับในการที่จะเล่น World Series of Poker และก็ Cash Game นะครับที่บาฮามาสด้วยนะครับผม
อันดับที่ 7 ครับราฟาเอล นาดาลครับราชาคอร์ตดินอันดับ 1 ครับของเกมเทนนิสครับซึ่งราฟาเอล นาดาลเนี่ยเขามีงานอดิเรกครับผมที่ชอบเล่นโป๊กเกอร์เหมือนกันครับ
ครับ
ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยเล่น heads up ที่มอนติคาโลครับประเทศโมนาโกซึ่งเป็นเกม heads up กับวาเนสซ่าเซลเบตคุณแบงค์น่าจะรู้จักที่เขาเป็นนักโป๊กเกอร์สาวทอมๆหน่อย
ครับผม
แต่คราวนั้นเนี่ยเขาแพ้ไปแต่เขาก็เคยให้สัมภาษณ์ว่ามันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมในชีวิตหนึ่งของเขาเหมือนกัน
อืม อืม ครับผม มากันที่อันดับที่ 6 นะครับไมเคิลเฟลครับผมไมเคิลเฟลนะครับ ถ้าพูดถึงต้องมีทุกคนรู้จักแน่นอนคุณสตางค์รู้จักไหมครับ
ครับผม เคยแข่งวิ่งกันตอนป.2
ไม่ใช่ <laughs> ว่ายน้ำ
เอาล่ะ
นะครับไมเคิลเฟลนะครับเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะครับที่ได้รับเหรียญโอลิมปิกนะครับถึง 28 เหรียญนะครับซึ่งหลังจากที่เขาเกษียณจากวงการกีฬาเนี่ยไมเคิลเฟลก็ผันตัวมาเล่นโป๊กเกอร์นะครับโดยที่เขาเองนะครับมีเพื่อนสนิทเพื่อนข้างบ้านของเขาเนี่ยแหละครับที่เล่นโป๊กเกอร์ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ครั้งหนึ่งนะครับเฟลเนี่ยเคยได้รับเชิญนะครับไปแข่งในรายการนะครับ PCA 2018 ด้วยครับ
อันดับที่ 5 ครับเควินฮาร์ทครับนักแสดงหนุ่ม comedy อารมณ์ดีครับที่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะรู้จักคุณแบงค์เคยดูเขาไหม
ประจำครับ
เขาเล่นในเวที hollywood เยอะมากครับเป็นทั้งแขกรับเชิญในรายการ NBA ครับและเป็นแขก VIP สุดพิเศษในรายการโป๊กเกอร์หลายรายการซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาตัดสินใจรวมทีม
ผม
Party Poker ครับภายใต้แบรนด์ของ Poker Star ซึ่งล่าสุดครับเขาได้เล่น Challenge Poker ครับในรายการของ Poker Star ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีทั้งยูเซนโบและแดเนียลเนกานูเป็นพิธีกรครับผม
มาต่อที่อันดับที่ 4 นะครับผมกับแมตต์เดมอนนะครับพระเอกหนุ่มมาดนิ่งนะครับผู้โด่งดังจากหนังเรื่องเจสันบรอนนะครับเป็นเพื่อนสนิทของเบนแอฟเฟกนะครับตัวแมตต์เดมอนเองนะครับเขาเป็นแฟนโป๊กเกอร์ตัวยงนะครับซึ่งเขานะครับใช้เงินส่วนตัวนะครับของเขามากถึง 25,000 เหรียญนะครับสมัครแข่งในรายการโป๊กเกอร์เพื่อที่จะไปทดสอบความสามารถนะครับก่อนที่จะแสดงหนังนะครับในเรื่อง Rounder ในปี 1998 หลังจากภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายได้กลายเป็นแรงบันดาลใจนะให้กับนักโป๊กเกอร์หลายๆท่านนะครับที่ไม่เคยรู้จักโป๊กเกอร์เนี่ยมาเริ่มเล่นโป๊กเกอร์เลยครับผม
อันดับที่ 3 Shannon Elizabeth ครับ ถ้าผมพูดชื่อ Shannon Elizabeth เนี่ย คุณคงไม่รู้จัก คุณนึกไปถึง American Pie
รู้จักเลย
ผู้หญิงที่พระเอกไม่สามารถทำอะไรกับเขาได้
ครับคู่จิ้นกับพระเอกครับ
ใช่แล้วครับ Shannon Elizabeth เนี่ยเขาชื่นชอบการเล่นโป๊กเกอร์เป็นอย่างมากครับ แล้วเธอเนี่ยยังสามารถจบอันดับ 3 ในการแข่งขันโป๊กเกอร์แห่งชาติประเภท Heads Up ครับ รายการของ NBC ในปี 2007 ครับ เธอมองว่าการเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยเป็นเหมือนการพักผ่อนของเธอเลยทีเดียว
อันดับที่ 2 เบน เอฟเฟกอัศวินแห่งรัตติกาลคู่ปรับของโจ๊กเกอร์ตลอดกาลหนุ่มแบทแมนนะครับที่ใครหลายๆคนนะครับเห็นในหนังเนี่ยครับ character ของเขานะครับเป็นหนุ่มที่สุขุมนุ่มลึกแล้วก็เด็ดเดี่ยว ซึ่ง character นี้นะครับในชีวิตจริงของเขาก็ไม่ต่างกันนะเพราะว่าเขาเนี่ยดูเป็นคนฉลาดครั้งหนึ่งเขาเคยถูกแบนออกจากคาสิโน
อืม
คือแบบเล่นๆอยู่ก็โดนไล่ออกจากคาสิโน
ทำไมครับ
ด้วยความที่เขาฉลาดมากเกินไป เจ้าหน้าที่ในคาสิโนเนี่ยบอกว่าเขานะครับสามารถจดจำไพ่ในการเล่นแบ็กแจ็คได้ ส่วนจุดเริ่มต้นในการเริ่มเล่นโป๊กเกอร์ของเบนนะครับเขาได้เรียนรู้จากเพื่อนที่เป็นมืออาชีพ และตัวเขาเองสามารถทำเงินได้มากถึง 500,000 เหรียญคุณตังในการเล่น cash game นะครับและชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาคือการแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับชิงแชมป์ที่รัฐแคลิฟอร์เนียปี 2004 โดยได้รับเงินรางวัลรวมนะครับ 350,000 กว่าเหรียญครับผม
อันดับที่ 1 ครับ tobeymaguire ครับ พูดชื่อนี้คุณไม่รู้จักหรอกคุณแบงค์ ถ้าผมพูดว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยคุณรู้จักไหม
รู้จักเลยอ๋อเลย
tobeymaguire ครับเป็นคนที่ได้รับบทแสดงเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ในสไปเดอร์แมนหลาย
ครับ
ๆ ภาคครับ
ครับ
เขาเนี่ยชอบเล่นโป๊กเกอร์มาก เขาเริ่มเล่นโป๊กเกอร์ตั้งแต่ปี 2004 แล้วเขามีนิสัยประหลาดอย่างหนึ่งครับ ช่วงหนึ่งเขาจะไม่เล่นโป๊กเกอร์เลย
ครับ
ถ้าที่นั่นไม่มีเครื่องสับไพ่อัตโนมัติ
กลัวการโกง
ใช่ถูกต้องแต่ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าโป๊กเกอร์มันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างแฟร์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการแจกการ burn ไพ่ก่อนจะเปิดอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างแฟร์สำหรับทุกคนครับแต่ว่าโทบี้เนี่ยเขาก็มีนิสัยแปลกอยู่นี่แหละครับที่เขาจะไม่เล่นเลยซึ่งตัวเครื่องเนี่ยมีมูลค่าถึง
ครับ
17,000 เหรียญสหรัฐเลยทีเดียว
เป็นไงบ้างครับสำหรับ 10 อันดับนะครับนักโป๊กเกอร์ที่เป็นทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นเซเลบริตี้
บางคนนี่เราไม่รู้เลยนะว่าเขาก็เล่นเหมือนกัน
ใช่ครับผมสำหรับคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับอยากรู้เรื่องราวอะไรคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ
ครับผม
ยังไงฝาก
กดไลค์
ไลค์กด Subscribe กดติดตามพวกเรานะครับแล้วสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องอะไรไปดูกันครับผมสวัสดีคร
ครับ ครับ สวัสดีคัรับ
บ